สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็แบบมีความสุขเพราะว่าวันนี้เนี่ยตอนเช้าสาลี่เพิ่งจะทำวิดีโอเปิดกล่อง swap ไปนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสาลี่ swap อะไรยังไงนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเพราะว่าสาลี่คิดว่าสาลี่ขึ้นวิดีโออันนั้นก่อนวิดีโอ favorite อันนี้นะคะก็ใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมกลับไปดูนะคะว่าสาลี่ swap ของแลกเครื่องสำอางอะไรกับใครยังไงนะคะก็อย่าลืมดูแล้วกันนะวันนี้ตื่นมาก็ทำวิดีโอนั้นแล้วก็มีความสุขฟุ้งฟิ้งไปแล้วนะคะก็จะมาทำวิดีโอนี้อีกวิดีโอหนึ่งที่เป็นวิดีโอที่ทำแล้วก็มีความสุขเหมือนกันก็คือวิดีโอของโปรดประจำเดือนนั่นเองว่าของที่แบบสลี่ใช้อะไรแล้วชอบในเดือนที่ผ่านมานะคะเดือนตุลาเนี่ยแหละนะมาเริ่มกันที่ของอย่างแรกเลยนะคะเป็นของสิ่งที่แบบสลี่ได้มาจากคนดูของสลี่เนี่ยแหละนะคะมาจากญี่ปุ่นเลยเจ้าตัว Body Whip Cream ตัวนี้นะคะยี่ห้อถ้าเกิดสลี่อ่านไม่ผิดนะคะ Lassie ประมาณนั้นนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ นะอันนี้คือได้มาจากคุณจ๋านะคะคุณจ๋าอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งมาให้ถ้าเกิดเพื่อนๆดูขอเหอะของสลี่เนี่ยช่วงประมาณต้นปีนะคะก็จะได้อันนี้มาและทีนี้มันเป็นกลิ่นวานิลาแล้วสลี่ชอบวานิลาปกติก็ชอบวานิลาอยู่แล้วแต่ว่าวานิลาเนี่ย ทาดีที่สุดนี่คือทาตอนช่วงหน้าหนาวคือมันไม่ร้อนมากนะคะเพราะว่าวานิลาจริงๆแล้วเป็นกลิ่นที่อุ่นทาดีที่สุดก็ช่วงหน้าหนาวสลี่ก็เลยเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็ตั้งใจจะมาเปิดใช้ช่วงนี้มากับตัวนี้ด้วยไม้พายเล็กๆน่ารักน่ารักอันนี้นะคะเป็นแบบ กลิ่นวานิลาหอมมากแล้วก็เป็น หนึ่งใน body lotion body whip ที่แบบดีที่สุด กลิ่นวานิลาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มานะคะเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะคะแบบเนื้อมันแบบเข้มข้นแต่ว่าเบาคือเนื้อรู้สึกได้เลยว่ามันเข้มข้นซึมเร็วแล้วก็เบาแล้วก็กลิ่นหอมมากหอมมากๆเลยทีเดียวนะคะชอบที่สุดคือชอบเนื้อแล้วก็แบบยิ่งเป็นกลิ่นวานิลาด้วยนี่แบบ ดีมากจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นนะแล้วไปเจอ Body Whip Cream ตัวนี้นะคะมาลักษณะแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้นะซื้อเลยดีมากคุ้มค่ากับการขนกลับมามากเลยน้ำหนักมันก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะแต่ว่ามันคุ้มค่ามากเพราะว่ามันดีจริงๆใช้แล้วแบบฟินมากมีความสุขมากนะคะอันนี้เป็นอย่างแรกนะทีนี้มาดูในเรื่องของผมกันบ้างนะคะผมเนี่ยสลี่ชอบอยู่2ตัวในเดือนที่ผ่านมาเป็น2ตัวใหม่ที่ได้ลองใช้นะคะอันแรกเนี่ยเป็น dry shampoo ยี่ห้อ Oscar Blandi Pronto Dry Shampoo เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอันนี้หาซื้อได้ที่ Sephora Thailand ก็มีนะคะราคาอยู่ที่800นิดๆ820 830ค่ะแล้วก็เป็น dry shampoo ปกติ dry shampoo ที่เพื่อนๆเห็นสลี่ใช้จะเป็นแบบสเปรย์ฉีดใช่ไหมแล้วสลี่บอกว่าบางทีกลิ่นอัดแก๊สมันแรงจริงๆสูดเข้าปอดไปรู้สึกมันแบบมันจะเป็นอันตรายได้นะคะก็เลยมองหาไอ้แบบผงแป้งที่จะมาโรยๆเนี่ยเฮ้ยแล้วก็ใช้แล้วชอบใช้แล้วแบบรู้สึกมันดี มันกลิ่นหอมนิดๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรำคาญกลิ่นแก๊สกลิ่นสเปรย์ด้วยตัวนี้เนี่ยได้รางวัลด้วยนะคะจากนิตยสารอรัวนะคะปี 2008 ว่าเป็น dry shampoo ที่ดีที่สุดก็ใช้แล้วแบบดีจริงๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของวิตามินอะไรด้วยนะที่เขาบอกทำให้ผมดูดีขึ้นนะคะใช้นี้เราชอบติดใจลองหามาใช้ดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมอีกอันนึงนะคะสำหรับผมทำสีอันนี้มาจาก Kérastase ที่สาลี่ชอบนะคะมันจะเป็น Accent Oil นะคะเป็นรุ่น Chroma Rich ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Luminous Softening Essence นะคะก็จะเป็นตัว Oil Essence อ่อนๆนะคะเป็น oil ที่แบบค่อนข้างเบาแล้วก็เวลาใช้ก็คือมาลูบกับผมมันสำหรับคนทำสีผมโดยเฉพาะนะคะพอมาลูบแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้สีติดทนนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยนุ่มขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมมากเจ้าตัวนี้กลิ่นหอมมากจริงๆนะคะสาลี่ชอบที่แบบว่าเวลาใช้แล้วมันทำให้ผมนุ่มแต่ว่าไม่เป็นมันไม่แบบ ขยะแขยงระหว่างวันนะคะ ชอบกลิ่นก็หอมด้วยนะคะมาถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่สาลี่ได้ลองใช้ตัวเก่าเนี่ยสาลี่ใช้ตัวเซรั่มของ The Body Shop ขวดเขียวๆนะคะอันนั้นหมดแล้วสาลี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้ออะไรต่อดีจริงๆก็ชอบตัวนั้นแต่ด้วยความว่าเราอยากลองยี่ห้ออื่นๆบ้างจะได้เอามาคุยให้เพื่อนๆฟังว่าอันอื่นมันมีดีไหมดีไม่ดียังไงนะคะพอดีว่า ในช่วงที่ระหว่างตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรนั้นเนี่ยพอดีว่ามีเจ้าตัวนี้อยู่ในกล่องนะคะมันเป็น sample size ที่แถมมากับอะไรสักอย่างเป็นของ Biotherm Aquasource Deep Serum นะคะลักษณะแบบนี้ ไซส์นี้ก็ได้มาไซส์เยอะเหมือนกันนะที่สาลี่ใช้เนี่ยนะคะไซส์ 15 ml เฮ้ยชอบมันเป็น moisturizer เป็นเซรั่มที่แบบเนื้อค่อนข้างจะบางเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ซึมง่ายซึมเร็วมากเลยจริงๆเนี่ยสาลี่มีตัวนี้เป็นปีแล้วแต่ไม่กล้าเปิดใช้เพราะว่าตัวสีน้ำเงินเป็นยี่ห้อ Biotherm เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆประมาณนั้นนะคะสาลี่ใช้แล้วแสบหน้านะคะก็เลยไม่กล้าหยิบตัวนี้มาใช้แต่พอได้ลองเปิดใช้ดูแล้วรู้สึกเฮ้ยตัวนี้มันแบบแตกต่างจากตัวนั้นมากเลยนะคะแล้วก็ชอบเนื้อมากเลยมันให้ความชุ่มชื้น คือดีอ่ะดีอ่ะชอบจริงๆตัวเนี้ยดีจนกระทั่งคิดว่าจบไซส์เล็กเนี้ยจะไปลองซื้อไซส์จริงมาใช้ดูเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเนอะเราอายุเยอะแล้วหน้ามันก็แบบมีแห้งบ้างนะคะโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยผิวหน้ามันต้องการความชุ่มชื้นเยอะเลยอากาศมันแบบแห้งถึงแม้บ้านเรามันจะแบบไม่หนาวมากแต่ว่าความแห้งมันเริ่มมาแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งที่สาลี่ชอบใช้นะคะเป็นครีมกันแดดตัวนี้ปกติเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ทาครีมกันแดดทุกวันนะคะเนื่องจากว่าเป็นคนที่แบบหน้ามันแล้วครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆบางทีมันเนื้อมันเหนียวมันหนักอะค่ะมันยิ่งทำให้หน้า เหนอะระหว่างวันมากยิ่งขึ้นสาลี่ก็เลยไม่ค่อยได้ทาทุกวันนะคะแต่รู้นะว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยควรจะใช้ทุกๆวันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาผิวจุดด่างดำหรือมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยครีมกันแดดเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยยับยั้งตรงนั้นนะคะสาลี่ก็เลยมองหาครีมกันแดดสำหรับคนหน้ามันที่แบบเนื้อบางเบาไปเจอเจ้าตัวนี้มาใช้แล้วชอบมากเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็น Biore UV Aqua Rich Water Jelly Water Base นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ SPF 30 ด้วยกันค่ะแล้วก็เนื้อเป็นเนื้อที่แบบบางมากก็คือเป็นเนื้อคล้ายๆเจลลี่แบบนี้เลย นะคะแล้วก็ซึมเร็วเร็วนะคะชอบมากๆเหมือนกันเจ้าตัวนี้ทาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะหน้าระหว่างวันคือความรู้สึกทาไปเนี่ยมันเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวไม่ได้เหมือนว่าเป็นครีมกันแดดเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะแบบนั้นนะคะเลยชื่นชอบเจ้าตัวนี้มากแนะนำกันสำหรับคนที่กำลังมองหาครีมกันแดดอยู่นะคะทีนี้มาเข้าถึงเรื่องของเครื่องสำอางกันบ้างเดือนนี้เนี่ยได้ลองอะไรใหม่ๆหลายอย่างเลยนะคะมาพูดกันถึงลิปสติกก่อนดีไหมนะคะลิปสติกเนี่ยชอบอยู่ด้วยกัน3สีทาสลับไปสลับมาวนกันอยู่เนี่ย3สีเนี่ยนะคะอันแรกเนี่ยมาพูดถึงตัวนี้ก่อนจอร์ดาน่านะคะเป็นลิปสติกเนื้อ matte ที่สลี่รีวิวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะกับเครื่องสำอางจอร์ดาน่าทั้งหลายสิ่งที่สลี่แนะนำเพื่อนๆก็จะเป็นลิปสติกเนี่ยแหละค่ะสีนี้เป็นสี Plum Obsession นะคะชอบมากสวยทีเดียวเลยเนื้อไม่แห้งจนเกินไปนะคะอีกอันนึงเป็นของ NARS นะคะเป็นตัวใหม่ของ NARS เลยเป็นรุ่น Audacious Lipstick ค่ะสีนี้เป็นสี Janet ก็โทนม่วงอีกเหมือนกัน นะคะเนื้อนุ่มเนื้อเนียนแบบนี้เลยแล้วก็อยู่ติดทนค่อนข้างนานนะคะไม่ได้ทำให้ริมฝีปากแห้งนะคะสำหรับสลี่นะอีกอันนึงที่สลี่ทาปุ๊บนะมี message inbox เข้ามาถามเยอะมากว่าเป็นสีอะไรนะคะเป็นของ MAC นะคะแล้วก็ทาในหลายๆวิดีโอวิดีโอนี้ก็ทาด้วยนะคะสี Taupe นะคะเนื้อ matte แล้วก็เป็นเนื้อ matte ที่ดีมากเป็นหนึ่งในลิปสติกเนื้อ matte ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ คือปกติเนื้อ matte ของ MAC เนี่ยจะดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้นี่แบบ อีกระดับหนึ่งอะดีมากจริงๆเนื้อแบบนุ่ม smooth เนียนสวยจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ตกร่องไม่ได้แบบทำให้เห็นร่องริมฝีปากไม่ได้แห้งระหว่างวันจนกระทั่งแบบ มองเห็นแล้วแบบทนไม่ได้นะคะรู้สึกดีมากลิปสติกตัวนี้นะคะชื่นชอบชอบมากๆจริงๆแล้วก็เป็นโทนเขาเรียกว่าโทน <laughs> ลิปสติกของ ลูกของน้องสาวของคิมคาร์ดาเชียนที่เขาชื่อ ไคลี่เจนเนอร์ค่ะเป็นลิปสติกสีที่กำลังอินตอนนี้ด้วยน้ำตาลนูดประมาณนี้นะคะก็ชื่นชอบสลี่ชอบสีนี้เพราะว่ามันเป็นสีที่ไม่ส้มจนเกินไปแล้วก็ไม่น้ำตาลจนเกินไปเพราะว่าสีโทนนี้บางทีถ้าน้ำตาลแก่กว่านี้หรือส้มแก่กว่านี้มันจะดูแก่ทันทีนะคะอันนี้ถือว่าแบบสวยสวยงามจริงๆนะคะมาถึงเรื่องของตาบ้างนะคะสลี่ชอบอยู่2อันนะคะก็จะเป็นตัวแรกจะเป็นตัวนี้ palette นี้ของ Lorac Cosmetics นะคะเป็น Lorac Pro 2 ด้วยนะคะหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้คือเป็น palette ที่เอาง่ายๆเลยเป็น palette ที่สีจัดมาสวยมากแล้วก็เป็น range ของสีที่ค่อนข้างกว้างเพื่อนๆสามารถเล่นได้หลายลุคทีเดียวนะคะจะมีโทนอุ่นกับโทนเย็นนะคะอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยน่าจะเป็นโทนร้อนนะคะน้ำตาลโทนร้อนน้ำตาลโทนร้อนโทนร้อนอันนี้จะเป็นโทนเย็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 นนะคะแล้วก็จะมีสีเนื้อ matte ข้างบนนี้เป็น matte หมดเลยข้างล่างเนี่ยจะเป็นเนื้อออกแนว satin shimmer นะคะก็ คุณภาพอายแชโดว์มีแบบเป็นฝุ่นบ้างนะคะแต่ว่าซารี่ชอบ palette นี้หลักๆเลยคือการเลือกสีมารวมกันใน palette นี้คือสวยสวยเป็นการเลือกสีที่สวยมาถึงตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ซารี่ชอบคือซื้อมาแล้วแบบหยุดใช้ไม่ได้อะจริงๆนะคะก็จะเป็น palette ของ Dior อันนี้นะคะเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์796ซารี่จะไม่ออกเสียง palette นี้ด้วยเพราะว่ามันยากมากเลย <laughs> ถามคุณสามีแล้วคุณสามียังงงไปเหมือนกันเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าเบอร์เนี่ยถ้าใครจะไปหาซื้อเบอร์796นะคะเป็น palette ที่ออกใหม่ ของ Dior แล้วเป็น palette แบบที่แบบมันเป็นองค์รวมที่สวยมากนะคะมีสีเนื้อ matte ตัวนี้เอาไว้คัดเบ้านะคะสีนี้เอาไว้ทำไฮไลท์นะคะตรงหัวตาหรือว่าใต้ท้องคิ้วก็ได้อันนี้เป็นสีม่วงพลัมนะคะโทนธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็อันนี้สีเกือบจะ matte นะคะ เป็นสีที่แบบเอามาทำเป็นอายไลเนอร์ก็ได้ทำให้มันแบบเข้มขึ้นตรงหางตาก็ได้เป็น palette ที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆชอบมากๆเลยแล้วแบบใช้ปุ๊บแล้วแบบหยุดใช้ไม่ได้คือมัน ใช้ออกมาแล้วมันใช้ได้สวยจริงๆแนะนำนะสำหรับคนที่กำลังมองหาอายแชโดว์ของ Dior อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อ palette ไหนดีสลี่แนะนำ palette เบอร์นี้796นะคะซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ ในทุกๆวันนะคะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าดีถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรแพงๆขนาดนี้ควรจะเป็นอะไรที่เราสามารถหยิบใช้ได้บ่อยนะคะแล้วก็ palette อันนี้ไม่มี fall out เลย zero fall out คือไม่มีเลยเนื้อแบบเนื้อดีมากแล้วก็ blend ได้ เกลี่ยได้แบบฟุ้งสวยดีดีมากจริงๆนะคะ palette นี้คุ้มๆพอพูดถึงอายแชโดว์สลี่ก็เลยอยากจะพูดถึงอันนี้นิดนึงนะคะเป็นแปรงของ MAC นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ 217 ก็เบอร์ที่ฮิตที่สุดของ MAC นั่นแหละสลี่ว่าในเรื่องของการทำแต่งตานะแล้วก็อันนี้เนี่ยมีสักพักหนึ่งแล้วมีนานมากแล้วนะตัวนี้แต่ว่าสลี่ไม่เคยรู้สึกแบบ ไม่เคยเอามาเขาเรียกเปรียบเทียบกันกับตัวอื่นๆหรือเบอร์อื่นๆนะคะที่มียี่ห้ออื่นๆพอ มีวันหนึ่งสลี่ใช้ของ Sigma เนี่ยนะคะใช้ตัวที่เขาเปรียบเทียบกันบ่อยๆเนี่ยก็คือเบอร์ E25 ซึ่ง E25 เนี่ยเป็นตัวที่เขาบอกว่ามันเป็น dupe ของ 217 นะแล้วพอสลี่ใช้ E25 เสร็จ แล้วกลับมาใช้ตัว 217 ของ MAC อ่ะมันแตกต่างกันอ่ะมันแตกต่างกันมากเลยด้วยความสปริงตัวของขนอ่ะสังเกตได้ขนตัวนี้สปริงตัวได้ดีกว่าเยอะมากเยอะกว่า E25 นะคะแล้วก็ มันดีนะถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะมันคงไม่ได้แบบโด่งดังมาถึงขั้นนี้หรือโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะมันดังมาก217เนี่ยมันดังมาหลายปีด้วยทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้ามีโอกาสนะจะซื้อไซส์จริงมาไซส์แบบด้ามยาวอะค่ะ217ใช้ดีจริงๆใครกำลังมองหาแปรงเกลี่ยอายแชโดว์ดีๆ217ของ MAC ใช้ได้มาถึงที่ปัดแก้มกันบ้างค่ะเดือนนี้เนี่ยชอบ3ตัวนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นตัวที่หยิบสลับใช้กันบ่อยมากหรือว่าบางทีเนี่ยใช้คู่กันจับคู่ใช้ก็มีนะคะทั้งหมดทั้ง3อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนกันก็คือเป็น blush on ที่แบบมี shimmer นะคะถามว่าทำไมถึงชอบหยิบมาใช้ช่วงนี้เพราะว่า blush on ที่มี shimmer เนี่ยบางทีใช้ช่วงหน้าร้อนหรือใช้ช่วงที่แบบร้อนๆมัน นึกออกไหมยิ่งหน้าร้อนมันก็มีเหงื่อหน้ายิ่งมันเพราะยิ่งใช้ shimmer หน้ามันยิ่งมันเข้าไปใหญ่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันไม่ร้อนมากสลี่ก็เลยโปรดเจ้าตัวพวกนี้เป็นพิเศษนะคะอันแรกเนี่ยจะเป็นของ BECCA นะคะซึ่งแบบสวยมากนะเดี๋ยวสลี่จะ swatch ทั้ง3อันให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะสลี่ทำรีวิวเจ้าตัวเนี้ย Maybelline Master Highlight ตัวนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็เปรียบเทียบว่ามันเป็น dupe ของ MAC เฮ้ยมันเป็น dupe จริงๆเพื่อนๆลองแบบใครที่แบบหาซื้อได้อะ ลองเลยจริงๆนะมันเป็น dupe ของเจ้า MAC ตัวนี้นะคะ3อันนี้เนี่ยเป็น blush on โทนเดียวกันหมดก็คือโทนแบบ เขาเรียกว่าเน้นไฮไลท์ที่แก้มของเรา เป็นลักษณะแบบนี้3อันแค่เห็นปะ มันจะแบบเล่นแสงวับวาวมากนะคะนะ ตัวที่แบบมี shimmer มากที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นของ MAC นะคะ shimmer เขาจะหนากว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยเปล่าสวยทั้ง 3 อันเลยนะคะชอบทั้ง 3 อันถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ Maybelline Master Highlight สลี่มีรีวิวแล้วเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้นะคะแต่ว่าทั้ง 3 ตัวนี้ชอบมากๆหยิบใช้สลับกันเลยน่าจะเป็นแบบวันนี้ก็ใช้ด้วย นะคะวันนี้สลี่ใช้ตัว Becca เป็น Blush On แล้วก็ใช้ตัว Master Highlight เป็นตัวไฮไลท์ตรงนี้นะคะสวยมากๆเลยจริงๆชอบนะคะถัดมามาถึงหน้ากันบ้างนะคะอันสุดท้ายเนี่ยเป็นรองพื้นคู่นี้จริงๆเป็นรุ่นเดียวกันแหละ <laughs> นะเป็นของ CoverGirl Outlast Stay Fabulous นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะสลี่ได้ฝาสีน้ำเงินมาก่อนนะคะมันเป็นรองพื้นที่โด่งดังมา2ปีและ 2-3 ปีแล้วนะคะเขาบอกว่ามันใกล้เคียงกับ Revlon Color Stay มากๆเลยสลี่ก็เห็นด้วยนะมันใกล้เคียงกันมากทีนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยสลี่ซื้อมาเทียบสีแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้857นะคะน่าจะใกล้เคียงที่สุดแต่ว่าตัวนี้มันขาวไปนิดนึงขาวไปประมาณครึ่งเฉดถึง1เฉดอะค่ะ857เนี่ยนะแต่ว่ารุ่นฝาน้ำเงินเนี่ยถ้าสีเข้มกว่านี้มันจะกลายเป็นสีที่เข้มมากคือสลี่ใช้ไม่ได้นะคะทีนี้ก็เลยมองดูเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ผู้หญิงผิวสีโดยเฉพาะผู้หญิงผิวสีก็คือคนที่แบบ มีผิวเข้มโดยเฉพาะนะคะเป็นรุ่น CoverGirl Queen Collection All Day Flawless นะคะเป็นแบบนี้จริงๆเป็นรุ่นเดียวกันเลยเพียงแต่เขาแยกลายออกมาแค่นั้นเองอันนี้เป็นลายปกติอันนี้เป็นลายที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับคนผิวสี เท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นรองพื้นแบบ 3 in 1 ก็คือเป็นกันแดดนะคะเป็น primer แล้วก็เป็นรองพื้นอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ SPF 20 ทั้ง 2 อันเลยสีนี้นะคะเป็นสี 805 สีนี้เนี่ยสลี่ทาเดี่ยวๆก็ได้ในช่วงหน้าร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้มันเป๊ะจริงๆเลยเนี่ยกับสีผิวหน้าของสลี่เนี่ยต้องเอา2ตัวนี้มาผสมกันนะคะแล้วมันก็จะได้สีที่แบบเป๊ะจริงๆวันนี้สลี่ก็ใช้มาด้วยคือใช้ตัวนี้แหละชอบผลลัพธ์ที่ได้กับตัวนี้มากแล้วก็วิธีใช้ที่ดีที่สุดสลี่ก็จะใช้คู่กับฟองน้ำอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สลี่กลับมาใช้ในเดือนนี้แล้วแบบรู้สึกชอบนะคะเป็น Beauty Blender นะคะอันนี้สลิปเพิ่งใช้เมื่อเช้ามันก็จะสกปรกนิดนึงนะนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเห็นว่าลดเมื่อไหร่สลิแนะนำให้ซื้อมาเก็บซื้อมาตุนเพราะว่าราคาเต็มมันประมาณ 600-800 ประมาณนั้นนะคะแล้วฟองน้ำแค่นี้ราคาค่อนข้างสูง มันใช้ดีจริงๆนะใช้ดีจริงๆถึงมันจะราคาสูงขนาดนั้นนะคะไอตัวที่เขาทำมาพยายามจะทำเปรียบเทียบนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Real Techniques ที่สาลีบอกว่ามันใกล้เคียงที่สุดเลยเนี่ยก็ยังเทียบไม่ได้กับตัวนี้นะตัว Real Technique ฟองน้ำ Real Technique อะค่ะถ้าเกิดว่าใครลองใช้เนี่ย จะรู้ว่าอายุการใช้งานมันค่อนข้างสั้นนะคะฟองน้ำมันจะแตกหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยฟองน้ำมันจะแตกไอ้ตัวเนี้ยใช้ มายังไงใช้มาครึ่งปีใช้มาเกือบจะเป็นปีตัวเก่าของสาลี่ใช้เป็นปียังไม่แตกเลยนะคะมันดีจริงๆฟองน้ำตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับ Beauty Favorite ทั้งหลายนะคะทีนี้มาถึง Random Favorite กันบ้างเดือนนี้เนี่ยจริงๆของกินที่แบบรู้สึกว่าโดดเด่นมากเลยไม่มีมาโชว์ให้เพื่อนๆนะแต่ว่าเป็นคัพเค้กที่สาลี่ขึ้นรูปใน Facebook อะค่ะคัพเค้กตัวนั้นเขาเพิ่งมาเปิดร้านที่เดอะมอลล์ใกล้ๆบ้านสาลี่นะคะแล้วก็แบบไปซื้อมาแล้วแบบชอบมันน่ารักด้วยแล้วมันอร่อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาลี่บอกว่าคัพเค้กหรือเค้กหรือร้านขนมอันไหนอร่อยเนี่ยก็คือมันอร่อยจริงๆเพราะว่าสาลี่เป็นคนทำขนมนะคะการที่จะปกติคนทำขนมเนี่ยก็จะคิดว่าฝีมือของตัวเองอร่อยที่สุดนะ จริงๆจริงๆถ้าเกิดว่าคนที่ทำขนมอยู่แล้วเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยฝีมือของเราเนี่ยมันใช้ได้นะแล้วแบบบวกกับส่วนผสมที่เราใส่ไปเราก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ขนมของเราอร่อยยิ่งขึ้นเวลาที่เราไปกินขนมตามร้านต่างๆเราจะเปรียบเทียบฝีมือเรากับขนมพวกนั้นเสมอเลยนะคะก็ ถ้าเกิดว่าสาลี่บอกว่าขนมร้านไหนอร่อยก็คือขนมร้านนั้นอร่อยจริงๆนะคะคัพเค้กที่สาลี่พูดถึงเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อคัพเค้กร้าน Love Cupcake มั้งคะนะคะเดี๋ยวสาลี่ขึ้นรูปไว้ให้ละกันเป็นคัพเค้กที่อร่อยอร่อยจริงๆนะคะร้านนี้ลองไปชิมกันดูได้ขนมผ่านไปแล้วนะคะมาพูดถึงซีรีส์กันบ้างซีรีส์เรื่องที่สาลี่โปรดในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชื่อว่าซีรีส์Blacklist นะคะเป็นเรื่องของอาชญากรคนหนึ่งนะคะที่อยู่มาวันหนึ่งเขามามอบตัวให้กับ FBI นะคะแล้วก็โดยมีข้อแม้ว่าเขาจะต้องทำงานคู่กับเจ้าหน้าที่คนนี้เท่านั้นนะคะทุกคนก็สงสัยกันหมดว่าทำไมจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะแล้วทางหน่วยงาน FBI เนี่ยต้องยอมนะคะเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีความรู้มากๆเลยเขาเรียกว่ารู้จักอาชญากรคนอื่นๆแล้วสามารถทำให้การจับกุมคดีเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นก็เลยจะต้องยอมทำทุกอย่างที่ผู้ชายคนนี้ร้องขอนะคะก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างสนุกเป็นถ้าเกิดใครชอบซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีแอคชั่นนิดนึงมีดราม่านิดหน่อยนะคะก็แนะนำให้ไปลองดูกันชื่อซีรีส์ว่า Blacklist นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามสาลี่มาสักพักหนึ่งจะรู้ว่าสาลี่พูดถึงซีรีส์เรื่อง Reign นะคะไปบ้างแล้วนะคะ ซีซั่น2ออกมาแล้วซีซั่น2ออกมาแล้วนะคะใครที่แบบติดตามดูกันก็อย่าลืมไปติดตามดูกันต่อนะคะเดี๋ยวจะมี headband <laughs> เดี๋ยวจะมีสาลี่ในเวอร์ชั่นใส่แบบที่คาดผมสวยๆขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าก็เริ่มละดูไปก็เริ่มเห็นการแต่งตัวมันสวยดีอะชอบชอบอยากได้บ้างที่คาดผมสวยๆก็ไปตามล่าหาซื้อมาเหมือนเคยนะคะล่าสุดได้มาใหม่2อันนะก็ชอบซื้อเพราะเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องเรนนะคะก็เป็น2เรื่องที่สาลี่ดูในเดือนที่ผ่านมายังไงก็ไปหาดูกันนะคะทีนี้มาถึงอันสุดท้ายมาถึงเรื่องของเพลงกันบ้าง ชอบเพลงนี้ชอบเพลง Lost Star นะคะแล้วก็ดูหนังแล้วก็ชื่นชอบก็เลยตัดสินใจซื้ออัลบั้มของเขามาเลยนะเพราะว่าไปเปิดฟังตามอินเทอร์เน็ตแล้วบางทีแบบอยากจะฟังระหว่างทางหรืออยากจะฟังตอนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมานั่งเปิด YouTube ก็เลยตัดสินใจซื้ออัลบั้มนี้มาเลยแล้วก็เปิดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละวนไปวนมาฟังทั้งอัลบั้มไม่ได้ฟังอัลบั้มอื่นเลยนะสลิเป็นคนอย่างเงี้ยแหละชอบทำอะไรน่าเบื่อฟังเพลงก็ฟังซ้ำๆเสื้อผ้าก็ใส่ซ้ำๆมีเครื่องสำอางนี่แหละซื้อไม่ซ้ำ <laughs> นะโอเคใครที่แบบว่าชอบเขาเรียกอะไรชอบดูหนังเหมือนกันก็เขามีอัลบั้มออกมาขายแล้วนะอัลบั้มก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่300กว่าบาทนะมีหลายเพลงมีครบทุกเพลงเลยชอบ Lost Star นะคะก็มีแค่นี้สำหรับวิดีโอนี้ Favorite ในเดือนที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆในเดือนที่ผ่านมาชอบอะไรก็อย่าลืมเขียนมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าละกันวันนี้สลิไปแล้วบ๊ายบาย